เดี๋ยวนะอันนี้หันแบบเอาตาปลาขึ้นก่อน ดัดหูลวด ที่เป็นปุ่มขึ้นมาหงายขึ้นมาก่อน
เอาลงทุนก็หักเลย
นั่นแหละอ่ะลองดู เทสก่อนครับ
ตักจิกเลิ่งนะตักจิกเลิ่งนะ
นี่ถ้าปลาขึ้นจะหักใช่ไหมไหนลองอีกฝั่งนี้หักอีกไหม ปลาขึ้น ปลาขึ้น10 อันจะหักหลายอัน นี่แบบด้านเรียบ
มันเป็นที่เล็กเยอะ
ตาปลาอยู่ข้างอันนี้ ปึ๊บ นั้นมีคนเขาบอกมาว่าต้องหันด้านหนึ่งจะไม่หักนี่ไงใช่ไหมเป๊ะ ถูกต้อง ทฤษฎีนี้ ทดลองอีกอันหนึ่งนี่แบบเรียบขึ้นนะ ว้าว วับนี่ไม่หักเลยสวยงาม